โอเค เดี๋ยวต้อนรับทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการอ่านหนังสือนิทานกับพี่เอิร์ธกันนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่สื่อการสอนการเรียนออนไลน์รูปแบบใหม่ล่าสุดของปี 2021 ใหม่มากๆเลยนะครับ จะมาอ่านเรื่องนี้กันนะครับทุกคน ราชสีห์กับหนูของวันนาบุ๊กนั่นเอง ว้าว ดูซิว่าเราจะเป็นยังไงต่อไป ไปดูกันเลย โดยหนังสือเล่มนี้มีทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษเลยนะครับ บอกเลยว่า เป็นหนังสือที่ให้ความเรียนความรู้ และ ดีมากๆ และ บอกเลยว่า เล่มเนี้ย เก่าแล้วด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน เรื่อง ราชสีห์กับหนู หากใครสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ ขอชวนบริจาคไปให้กับรายการนี้ด้วย เพราะว่าไฟมันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะ เริ่มด้วยกันเลย ราชสีห์กับหนู The Lion and the Mouse โดยวันนี้พี่จะอ่านเป็นทั้งภาคไทยและภาคภาษาอังกฤษนะทุกคน โดยเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นภาพ ตัวหนังสือการ์ตูนนิยาย ไว้ในข้างๆตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เด็กคนไหนอยากอ่านเต็มๆก็ซูมเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนั่นเองนะ พี่ไม่ทิ้งไว้หรอก พี่ก็บอกอย่างนั้นแหละ มาเริ่มมาเลยทุกคน เริ่ม สมุดระบายสีมันจริงมันเป็นสมุดระบายสีทุกคนไม่ใช่หนังสือนิทาน แต่ว่าอ่านได้ สมุดระบายสี นิทานแสนสนุก เรื่องราชสีห์กับหนู The Lion and the Mouse สองภาษาไทยอังกฤษ English and English จัดจำหน่ายโดยวันนาบุ๊กณป่าแห่งหนึ่ง ขณะที่เจ้าราชสีห์เจ้าป่ากำลังนอนหลับอย่างสบายอยู่ใต้ต้นไม้ At the hill forest, a lion was asleep peacefully underneath a tree. ได้มีหนูซุ่มซ่ามตัวหนึ่ง ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นตัวของราชสีห์ทำให้ราชสีห์ที่กำลังหลับสบาย ตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์หงุดหงิด There was a clumsy mouse clambering over the lion. This waking the lion who was asleep peacefully. The lion was then in bad mood. เมื่อเห็นหนูตัวหนึ่งกำลังเดินขึ้นบนตัวตนเอง มันจึงใช้กรงเล็บตะปบมันไว้ หมายความจะฆ่ามันทิ้งซะ Seeing a mouse walking on his head, the lion grabbed him with his paw in order to kill him. เจ้าหนูนี่ แกบังอาจที่จะมารบกวนการนอนของข้าอย่างความสุขของข้า เจ้าจะลงโทษเจ้าอย่างสาสม ราชสีห์ตะคอกใส่หนูด้วยความโกรธ You dare to bother me while I am pleasantly sleeping. I will punish you as you deserve. The lion yelled with anger at the mouse.
อย่าทำข้าเลย ข้าขอโทษ ข้ามองไม่เห็นจริงๆ ว่าเป็นท่านราชสีห์นอนอยู่ตรงนี้ ปล่อยข้าไปเถอะนะท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ หนูพยายามร้องขอชีวิตอย่างเต็มสุดความสามารถ เอ้ย จากราชสีห์อย่างน่าสงสาร Don't punish me, please. I'm sorry. I didn't see that you're sleeping here. Please let me free, the great lion. <laughs> The mouse asked pitifully for his life from the lion. ฝ่ายราชสีห์ไม่ได้ฟังคำวิงวอนจากหนูก็คลายความโกรธลงได้อย่างนิดหนึ่ง เอาล่ะ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ถ้าคราวหน้าเจ้ายังมารบกวนข้าอีกแล้วก็ข้าไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่ Hearing the plea from the mouse, the lion calmed down. Okay, I will let you go this time. If you bother me again, I will not spare your life next time. หนูดีใจเป็นอย่างมาก เอ้ย หนูดีใจเป็นอย่างมากที่ได้สีมาชีวิตมัน ขอบคุณท่านมากท่านราชสีห์บุญคุณของท่านครั้งนี้ข้าจะไม่ลืมเลย ถ้ามีโอกาสตอบแทนเมื่อไหร่ข้าจะทำทันที The mouse was very glad that the lion didn't take his life. Thank you very much, sir. I will not forget what you have done to me. If you have a chance to repay your kindness, I remember homage. อ้าวมีต่อ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหนูตัวกระจ้อยร่อย เจ้ามีปัญญามาตอบแทนบุญคุณข้าได้อย่างไรกัน ข้าจะเป็นถึงราชสีห์เจ้าป่า ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากสัตว์อย่างเจ้าหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า You the little mouse, how can you repay my kindness? I am the lion, the king of the wild creatures. I don't need your help from any small, small creature like you. เรื่องนั้นข้ารู้ดี เรื่องนั้นข้ารู้ดีท่านราชสีห์แต่ถ้าท่านเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็ขอนึกถึงข้าบ้างแล้วละกัน และหนูก็ลาราชสีห์กลับไปยังรังของมัน หนูมีรังด้วยเหรอ ฮะ That I know very well, sir. However, whenever you are in trouble, please think of me. The mouse then said goodbye to Lion and went back to his place. วันหนึ่งราชสีห์พลาดท่าไปติดบ่วงบาศของนายพราน มันพยายามวิงวอนให้สัตว์น้อยใหญ่ที่ผ่านไปมาช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปช่วยเลยสักตัวเดียว จนข่าวรู้ถึงหูเจ้าหนู มันจึงรีบมาช่วยเจ้าราชสีห์ทันที One day, the lion was caught in trap of hunter. He pleaded with any creature passing by for help, but no one dared to help him. When the mouse heard about this, he immediately came to help.
ไม่ต้องห่วงนะท่านราชสีห์ ข้ามาช่วยท่านแล้ว ว่าพลางมันก็ใช้ฟันอันแหลมคมของมันกัดแทะบ่วงมันจนขาด ราชสีห์จึงได้เป็นอิสระ รอดพ้นจากความตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ จบแล้ว การคติสอนใจในวันนี้ การทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นนั้น ความดีนั้นจะกลับมาสู่ตนภายหลัง ภาษาอังกฤษ Moral of today: A good deed done to others will return back later. จบ